บ่ได้มาเดือนหนึ่งป้าท่วมหัว
นี่นี่ นี่นี่ตัวนี้มันมันแตกยอดออกตลอดเลยนี่นี่
อืม
ยอดนี่จะออกตลอด
อืม
แบบว่ามันบ่อนนี่เลยนะ
ครับ
บ่พัก
โอ
บ่พัก้เลยออกตลอด
ครับนี่แหละเขาเอิ้นว่าปลูกทุเรียนปีหนึ่งท่วมหัวนี่เบิ่งยอดมันแท่งเดือนละสองสองช่อสองช่อเลยนี่ นี่ต้นพันธุ์ลักษณะสมบูรณ์นี่ขนาดนานาแรงนี่นี่ ครับวันวันนี้เราอยู่ที่สวนแม่ตือครับอำเภอ โขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ พื้นที่พื้นที่เมื่อก่อนแม่เมื่อก่อนนี่ปลูกยางนี่แม่ปลูกยางเฮ้ยนี่
มันปลูกมัน
ปลูกมันสำปะหลังนะครับ
ปลูกมัน
ปลูกมันสำปะหลังเจ็ดไร่บ่แม่
แมน
เจ็ดไร่นะครับ แปลงเป็น แปลงเป็นพื้นที่สวนทุเรียน ตอนนี้เวลา เวลาเที่ยงครึ่งนะครับ ให้น้ำเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ให้น้ำกลางแดดเพราะว่าไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะใบลวกตายนะครับ อัดน้ำเข้าไปเลย นะครับ พาผมพามาดูบรรยากาศเรื่อยๆวันนี้เราอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทุเรียนริมโขง ใครไม่เคยมามาไม่ถูกนะครับขนาดผมเคยมาผมยังหลงเลยนะครับ นี่นะครับ ดูยอด โอ้โหนะครับใบสวยมาก โอ้ใบสวยนะครับ การแทงยอดไม่หยุดเลยนี่ขนาดหน้าแล้งนะครับ ดูลำต้นลำต้นนี้ไม่มีรอยแมงเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราฉีดพวกธาตุอาหารรองมากสังเกตดูว่าต้นมันจะเขียวนะครับ แต่ที่นี่นะครับต้น ต้นแตกลายงาดีนะครับ ขยายดีมากนะครับ เมตรกว่าแล้วนะครับ นี่ แม่จักเดือนละแม่นี่แม่ ฮะ
เจ็ดเดือนเต็มแล้ว
เจ็ดเดือนเต็มใช้เบี้ยเบี้ยทุเรียนเล็กน้อยมันบ่นี่
แมน
เบี้ยทุเรียนเล็กนะครับ
เนี่ย
นี่ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับ ผมมาถึงเกือบเกือบเที่ยงครึ่งนะครับ ถ้าเป็นหญ้านะครับบางคนบอกซีเรียสเรื่องหญ้านะหญ้าแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ หญ้าไม่มีหัวแต่ถ้าเป็นหญ้าหวายนะ มีปัญหาแน่นะครับถอนได้แม่ว่าเป็นหยังอยู่สวนผมแห่งหญ้าหวายถอพ่อแห่ง
บ่
ใส่จอบเสียมสาเลย ไม่เป็นหยังดอก หญ้านี้ไม่มีหัวนะครับ
เพราะว่าแม่ก็บ่บ่ได้สอนยานยานมันหาคนขาดนะก็เลย
นี่ราก เป็นหยังหญ้าหญ้าถ้าเป็นหญ้าตระกูลแบบนี้นะครับ ไม่มีหัวนะครับ มีแค่ราก แต่ถ้าเป็นหญ้า หญ้าหวายบ้านผมเอิ้นหญ้าหวายนั้นลำบากแน่นะครับ
อืม
นี่สวยนะครับ ถ้าหญ้าแบบนี้ช่วยช่วยอุ้มดินได้ด้วยนะครับ ป้องกันกันหนาว โอ้คืองามแท้
ฟังข้างนี้งามหลายฟังข้างนี้นี่
โอ้งามงาม ถ้าเป็นถ้าเป็นต้นที่มันมีกันชนนะครับ สังเกตดู มันมีกันชนลมนะครับ ใบมันจะไม่ไม่ค่อยสะบัดแล้วมันจะสังเคราะห์แสงได้ดีแล้วมันจะโตนะครับ ดูการแทงยอด นะครับ การใส่ปุ๋ยใครบอกไม่สำคัญนะครับ ทุเรียนก็เหมือนคนนะครับ นี่ครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตาประเด็นทองนะครับ ยังดำๆอยู่เลยนะครับนี่ นะครับถ้า
ใช้ทุกสิบหามือได้นี่
ทุกสิบห้าวันนะครับ ทุกสิบห้าวันคือถ้า
สิบหา
เราไม่ต้องจำเป็นว่าจะฟิกทุกสิบห้าวันแต่ถ้าปุ๋ยเม็ดปุ๋ยมันแตกก็คือเริ่มเริ่มเติมได้เลยนะครับ ไม่ได้เปลืองขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องไปหาอะไรมาฉีดให้มันวุ่นวายนะครับ ดู นะครับ สวยขนาดนี้
เอาซ้อนนะสอนใบแม่มาแม่ก็บอกว่าโอ้จะแม่มาสอน
<laughs> แบบนี้อาจจะเมื่อก่อนแม่ไม่อยากมาสวนนะครับ ทุกวันนี้ไม่ออกจากสวนเลยนะครับ
เออบอกจากสวนเลยตอนนี้
โอ้งาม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  พี่นานี่ เอาอีกพี่นา ปลูกไปเรื่อย
ไปเบิ่งต้นมันมันไปเบิ่งสวนมันมันเป็นเสียเนาะ
ตอนนี้มันยังไม่เท่าไหร่นะครับถ้ามันขึ้นเริ่มเริ่มท่วมหัวนี่มันจะสวยนะครับทุเรียน โอ้สวยทุกต้นนะครับสวยทุกต้น นะครับที่ทีม งานนะครับ อ่าโกตึงที่ทุเรียนอีสานเข้ามาดูแลให้นะครับดูครับ ขนาดเที่ยงนะครับใบยังไม่นอนนะครับแสดงว่า ต้นไม้แข็งแรงนะครับต้นไม้ยังแข็งแรงอยู่นะครับปกติใบมันจะเหงานะครับถ้าถ้ามันร้อนครับ
เมื่อนั้นกำลังฟื้น กำลัง
นี่ยังยังสวยนะครับ
สองต้นนะ
ลักษณะการต้นที่สมบูรณ์นะครับนี่ นี่คือเอาทันนะครับเมื่อก่อนนี่แม่แกใส่ปุ๋ยเคมีเยอะนะครับมันก็ยอดไม่ออกแต่ต้นนี้นะครับ
เหลือง เหลือง
เหลืองเลยนะครับอีกต้นนี้ดูดูเง่านะครับ
เหลืองใบเหลือง
ต้นสมบูรณ์มากงามกว่าของผมอีกแม่ป้าแซงผมเลยนี่ ของแม่มันสมบูรณ์ดินดี อูดินดินนะครับดินแถวนี้นะครับ
ดินมันถือน้ำมันสินิ่มเลยดิน
อืม แต่ที่นี่ติดติดปัญหาน้ำเป็นสนิมดำเนาะแต่ว่า
แม่น
แก้ปัญหาโดยการนะครับถ้าเป็นน้ำสนิมดำอย่าให้น้ำโดนใบนะครับถ้าโดนใบแล้วมันจะดำนะครับแต่ถ้าเป็นบริเวณด้านล่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ
มันอันนี้
อีกสี่ปีแถวนี้นะครับแผ่นดินทองคำเลยนะครับนี่ โอ้ ดีเว้ยที่ดินไหม เนี่ยลักษณะไหน้ำแบบนี้ดีตีเป็นวง บางคนเอาสายยางหดอ้อจ้อแต่อยู่หักเวลามันซุ่มแล้ว เวลาให้น้ำนะครับน้ำชุ่มถึงไหนรากเขาจะเดินมาถึงนั่นต้นต้นต้นทุเรียนมันจะโตไวนะครับถ้าดินมันชุ่มในบริเวณที่ ที่เราทำเป็นโคนนะครับ บางคนให้แค่ อ่ารัศมีของต้นไม้ไม่ใช่นะครับรากชุ่มเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ
ถ้าคอยบริเวณน้ำมันออกไป
แม่นครับรากมันจะไปเองมันเองครับ นี่ครับสวยเลยนะครับ
ต้นนั้นแห้งแตกนั่นนั่นต้นนั้น
อืม
งาอ่อนเปื่อยลง
ตรงนี้กันชนเป็นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ดีมากเลยนะครับนี่ ผมว่าดีกว่ากล้วยอีกนะครับ เพราะว่าเวลามันเอื้อธรรมชาติต้นต้นทุเรียนเป็นเป็นไม้ป่านะครับมันจะชอบเอื้อธรรมชาติ นะครับนี่นะครับ ต้นหิมพานต์นะครับตอนแรกพ่อแกบอกว่าจะตัดทิ้งบอกผมเลยบอกว่าเอาไว้ก่อนนะครับให้ทุเรียน สักสองปีก่อนนะครับค่อยตัดออก นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นชิงกันได้พ่อ ต้นทุเรียนกับต้นมะม่วงหิมพานต์นี่ชิงกันได้แต่เบิ่งได้ป่ะนี่ พี่นานี่ละคนมาเนี่ย ใช้ต้นใดที่ว่าเพียลง ขับรถมาไกลนะครับวันนี้ผมขับรถมาจากเดชอุดมนะครับร้อยยี่สิบกิโล <laughs> นี่นะครับโอ้โห ไม่รอเพื่อนเลยนะครับดูกระโดงนะครับ ตอนนี้ใบมันแดดมันเริ่มแรงนะครับใบมันเริ่มมันเริ่มหุบตัวแล้วนะครับมันเริ่มเหงาเริ่มนอนนะครับ พรุ่งนี้เช้าถ้าแดดอ่อนๆนี่ใบทุเรียนมันจะสวยเวลาดูทุเรียนให้ดูตอนเช้านะครับถ้าดูตอนบ่ายมันเหมือนว่าใบมันมันเหี่ยวนะครับไม่ใช่นะครับ เขาจะนอนนะครับเขาเขา รักษาสภาพของเขานะครับ นี่ครับยอดโอ้โหนะครับ เอาทันนะครับ แปลงนี้เนาะปลูกทุเรียนไม่ต้องคิดอะไรมากครับไม่ต้องไปฉีดอะไรเกินที่เขาต้องการนะครับเมื่อก่อนนี่แม่แกซื้อมานี่ผมไปดูนี่เป็นกองเลยนะครับของ ไอ้ธาตุอาหารรองฉีดไปมันเกินไปแล้วมันทำให้ใบไหม้นะครับ
ต้นต้นนี้มีปัญหาต้น
นี่ครับต้นหนึ่งโห อ้าแม่ผมไม่ได้มาเดือนเดียวหนึ่งก็งามแท้
ต้นต้นนี้
นี่นะครับ คนเรานี่ก็แปลกนะครับทุเรียนแทงยอดนี่มีความสุขนะครับต้นไม้อื่นไม่แทงนี่แทงยอดนี่ไม่มีความสุขเท่าทุเรียนนะครับ ดูยอดนะครับผมก็มีความสุขด้วยนะครับดูใบครับ ต้นที่มันสมบูรณ์ใบเขาจะไม่เขาจะเขาจะสังเคราะห์แสงได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะโตไวนะครับในส่วนต้นที่มันไม่ค่อยแข็งแรงมันใบมันก็อ่าไม่หนานี่เขาใบเขาจะจะหุบไว้นะครับ
ต้น
พ่อสวัสดีครับพ่อ ครับผม
ต้นอยู่ว่างหัน
โอ้งามแห้งไว้ต่างตาเนาะ
ที่บ่ไปมาอยู่ได้ให้ไปเบิ่งให้แหน่
<laughs>
เนี่ยเพิ่นมาแต่กรุงเทพแล้วเพิ่นว่าจัดได้ ต้นนี้ต้นไปแล้วต้นนี้
นี่นะครับ สองเดือนเท่านั้นนะครับที่ ทีมงานโกตึงนะครับเข้ามาดูดูแลนะครับดู ครับ ทุเรียนเรียนไม่จบนะครับต้อง ติดตามเรื่อยๆนะครับ แต่แม่พอใจมากนะครับ เมื่อก่อนนี้โทรมมากนะครับต้นนี้แถวนี้นะครับ นี่ครับลักษณะการแทง แทงยอดนะครับ โอ้สวยทุกต้นครับ
ว่ามาแต่ฝุ่น
เจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือนเม็ดกว่านะครับเจ็ดเดือนเม็ดกว่า
ว่าน้ำน้ำบ่ถึงมัน
ก็มีที่มีปัญหาก็มีต้นนี้นะครับที่เพี้ยหอยทำลายเดี๋ยวผม จัดยาให้แม่ไปนะครับ นี่ครับ ลักษณะการทำลายของเพี้ยหอยดูก็รู้นะครับข้างข้างบนนี่ใบจะเหลืองเหมือนเป็นลานะครับแต่ไม่ใช่นะครับให้เราพลิก พลิกใต้ใบลงมาดูนะครับจะเป็นเกล็ดๆนะครับนี่คือเพี้ยหอยนะครับอีสานก็มีนะครับแต่ไม่รุนแรงเท่าภาคใต้อันนี้เอาทันนะครับ ถ้ามันระบาดจริงๆนี่มันจะเหลืองเลยนะครับเหลืองแล้วก็จะทิ้งใบนะครับตัวนี้เดี๋ยวจัดยาให้ฉีดประมาณสองครั้งนะครับหายครับ
ว่าอะไรจังว่าอยากมาเบิ่งนะจังว่า
เราอยู่ที่ อำเภอโขงเจียมจังหวัด อุบลราชธานีนะครับเราดูแปลงแม่ตือนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสังกะรีฟาร์มและโกตึงทุเรียนอีสานด้วยนะครับ อ่าวันหน้าจะพาไปชมแปลงไหนนะครับเอาไปปรับกับ แปลงตัวเองนะครับว่า พื้นที่แบบนี้เราจะปรับแบบไหนนะครับพื้นที่แบบนี้เราทำแบบไหนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับพบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ